ตลาดเนี่ยมันจะไม่ลงแรง เพราะว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยมันอยู่ในมือฝรั่งหุ้นที่ต่างชาติซื้อมากที่สุดคือธนาคารนะในพลังงานเนี่ยมันรอขายแล้วล่ะ
แบงค์ค่ะ
buy on dip ตัวที่
เออ
MACD มันยังไม่ถึง overbought อะ buy on dip ได้หมดแต่ต้องนับ
อ่า
ค่ะ
คลื่นไปนะว่ามัน5คลื่นแบงก์เนี่ยปลอดภัยแต่
อ๋อปลอดภัย
อืมค่ะ
เด้งขึ้นมาต้องขายก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะย่อใหม่
อ่า
ในรอบนี้
คือหุ้นที่มันเล่น
ค่ะ
สวิงดีที่สุดมันจะเป็น K-Bank นะ
อ๋อ
เคแบง
K-Bank เนี่ยมันเล่นแบบว่าหุ้นซิ่งเลยนะฮะ
อืมใช่แบงค์ใหญ่เลยเนี่ย
เล่นแบบหุ้นซิ่งเพราะว่าพูดถึงหุ้นใหญ่
ค่ะ
K-Bank เนี่ยคือเทมาเซกแน่นอนนะ
โอ้ค่ะ
ครับ
ครับถือมาตั้งแต่ปีมาโวปี 40 นั่นแหละนะฮะ
อืม
คือถามว่าถ้าเราซื้อเนี่ยเราต้องซื้อไปแล้วไง
อืม
ค่ะ
ถ้าเราว่าตามทฤษฎีนะ ไม่ได้โมนะออก overbought divergence นะใช่ไหม
อืม อืม ครับ
volume หายอ่ะคือมันต้องซื้อไปแล้วก่อนวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้กระชากขึ้นไปถูกไหมฮะชนแนวต้านใช่ไหม
อืม
พี่ว่าไม่กระชากต่อพี่ว่าพรุ่งนี้ยืน doji ยืน doji ออกข้างแล้วบ่ายลง
อ๋อ
โอ้ค่ะ
อ๋อ
แต่ pattern ตรงนี้ดูดีนะ
ค่ะ
อืม
ดูดีแล้วนะกลับไปดูอีกอันหนึ่งนะครับว่าแล้วต่อไปจะเล่นยังไงนะฮะ
อือฮะ
อ่า
ต่อไปก็คือว่าเนี่ย อันนี้ยังทำ high อยู่นะแต่นี้ทำ low นะเพราะนั้นเป็น sideway มันก็เป็น sideway ในกรอบนี้แหละเนี่ย134 134กับ100 100 169เอาตรงนี้แล้วกัน134กับ 163ที่เกิดขึ้นได้นะ
ค่ะ
กรอบจะเป็นแบบเนี้ยเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันก็คือถ้าจะเล่นให้ชนะมันเล่น block trade อ่ะมันจะชนะ
โอ้ค่ะ
ใช้ time frame day เข้าไปซื้อแล้วเล่น block trade อ่ะมันจะชนะคือเราไม่ต้องดูอะไรมากสมมติว่าเราเกิดสัญญาณนะฮะอย่างเงี้ยลงมาเยอะไหมฮะลงมาเยอะใช่ไหม
ครับ
A B C ครบใช่ไหมครบละ
อืม
แล้วเราเข้าไป block trade เนี่ยนะเราจะชนะเพราะว่าเราสามารถออก142ออก152เนี่ยเท่ากับเราได้100 บาทแล้ว
อ่าก็คือพูดง่ายแบงก์ยังชกสั้นได้อะแต่ว่าพลังงาน
ใช่
อ่า
เนี่ยรอขาย
ชกสั้นแต่ต้อง short โดย block trade ในจังหวะที่
อ่าอ่า
อืมอืม
เป็น buy on dip แบบนี้
ก็คือ อ่าก็คือ
แล้วก็
ค่ะ
จังหวะที่มันย่อแล้วก็เล่นเล่น
ตอนเนี้ย
block trade ไปเลยแล้วขึ้นไปนิดนึงขายเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม
แต่ถ้าคนไม่ออกก็คือถ้าหลุด148ต้องออก
อ่าอ่าอ่า
โอเคอ่ะ
148 ต้องออกเขาจะ short แล้วเขาก็ลงมารับ144ใหม่
โอ้แต่อาการตลาดอย่างนี้ก็แปลว่ายังเล่นยากเหมือนเดิมแกป
ค่ะ อืม
โหตลาดต้องบอกว่ายากมากฮะ
ยัง ใช่ไหม
ตลาดนั้นมันมีภาวะที่เล่นง่ายใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงเซ็ตอ่ะ จาก 1 ปีนะพูดถึงว่าถ้าใครจับเซตตั้งนะ
อืม
ไม่มีภาวะที่เล่นง่ายเลยฮะเพราะมันเป็น
อืม
sideway ทั้งหมด
ใช่ใช่
อือฮึ
ภาวะง่ายเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เราเห็นเลยนะเนี่ยโครมง่าย
คืออย่างนี้เล่นยาก
ค่ะ
อืม
โครมง่าย
ง่ายอือฮึ
อืม
โครมง่าย โครมง่ายคำว่าง่ายไม่ถึงว่าตัวไหนก็ได้
อืม อืม
ค่ะ
ตัวไหนก็ได้นะแต่ถ้าเราละเอียดก็คือไปดูการวน
อืม
มันจะบอกเรานะฮะ
อืม
เนี่ยชาร์ตนี้มันจะบอกเรานะฮะ เนี่ยอันนี้ก็คือระยะกลางเนี่ยมันจะบอกเรานะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวนี้
เนี่ย อืม
ระยะกลางนี้มันจะบอกเราว่านะฮะ ว่าตอนเนี้ยนะฮะเนี่ยถ้าใครโรงพยาบาลเนี่ย อันนี้มันคือชนะตลาดและโมเมนตัมดี
อืม
โมเมนตัมโรงพยาบาลมันเริ่มลงมาแล้วนะคุณเล่นตามมันคุณเล่นตามมันนะครับสื่อสารเนี่ยเห็นไหมมันวนลงละ
ครับ อืม
อือฮะ
คุณไม่มีทางชนะมันนะผมจะบอกแบงค์นี่อยู่ข้างล่างนะปลอดภัยเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
ปลอดภัยแต่ตรงนี้
และกาด
laggard ก็คือ
อืม
อ่อนกว่าตลาดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าชนะตลาดนะอะไรที่ชนะตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยชนะตลาดนะฮะแต่ยังไม่มีโมเมนตัมนั่นเองก็คือเป็น
อืม อืม
sideway นะฮะ
อืม
เนี่ยมันจะบอกเราปิโตเนี่ยเริ่มละ food เนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าไปชนะตลาดแล้วก็กำลังจะขึ้นแรงอ่ะบอก
อืม
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเล่นตามนี้ได้นะ
อ่า
อืมค่ะ
มันจะวนแบบนี้เราดูเนี่ยแต่ละกลุ่มมันอยู่คนละช่อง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 เลยไหม
พรุ่ง งั้นคำถามอีกคำถามหนึ่งเวลาวันนี้ไม่เยอะก็คือพรุ่งนี้ถ้าพูดถึงนอกจากการเล่นเอาแก๊ปเนี่ยนะ ในกลุ่มแบงก์เนี่ยอย่างที่คุณนิพนธ์บอกว่าสไตล์การเล่นต้องเป็นอย่างที่คุณนิพนธ์บอกกลยุทธ์ไว้มีหุ้นตัวไหนที่จับตาดูเป็นพิเศษไหมพรุ่งนี้
คือบางทีหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นเล็กใช่ไหม
ฝากไว้ไหม ค่ะ
อ๋อ
แล้วที่เราแนะนำมาเนี่ยช่
โอ้
วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นอาหารนะมีเป็ดมีไก่นะแล้วก็มี
ครับ
SICT นะฮะ
เออ
ซึ่ง
ก็เนี่ยที่คุณนิพนธ์โชว์เนี่ยยังได้ไหมเนี่ยพวกนี้ CPF GFPT อะไรเนี่ย GFG อะไรพวกนี้
ผมจะเลือกตัวนี้เราจะเลือก GFPT เลือก BR
GFPT กับ
อ๋อ
BR นะ
ค่ะ
นะฮะ
BR อ๋ออาหาร
BR นี่เป็ดนี่
แต่ CPF เนี่ยเราไม่เลือกเพราะว่าอะไรมันไม่ถูกใจรายย่อยหรอกเพราะมันขึ้นช้า
หมดเลยอ่าค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
GFPT กับ BR นะ
ค่ะ
ใช่ GFPT กับ BR ถ้าเรา
จะเซ็ตครับโชว์หน่อยไหมว่าเทรดยังไง
ดูตาม เซตแบบเดิมเลยนะฮะ
GFPT ก่อน
นะครับมันเพิ่งเบรกมานะฮะคือมันถือได้มันเทรดได้มันทำอะไรได้หมดเลยนะฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็เราแค่หาจุดออกนะฮะ